ห้าปี หนูรักษามาตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนั้นก็คือ ก็แบบนี้ค่ะ ล้มป่วย ล้มป่วยแบบ คือเราไม่อยากเป็นภาระ หนูก็เคยผ่านการฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกัน หยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไง หากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
วันนี้รายการคนจริงใจไม่ท้อจะพาทุกท่านไปส่งกำลังใจให้กับคนจริงที่ใจไม่ท้อต่อสู้อุปสรรคของชีวิตที่คนส่วนใหญ่ไม่ปรารถนา นั่นคือความเจ็บป่วย เพราะเมื่อปัญหาสุขภาพมาเยือน ทุกอย่างของการดำเนินชีวิตย่อมเป็นไปอย่างยากลำบาก ยิ่งกับครอบครัวซึ่งมีผู้ป่วยถึงสองในสามคน ยิ่งเป็นภาวะที่ท้าทายหัวใจของคนว่าจะสามารถยืนหยัดและก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ไปได้หรือไม่ เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยครับ
ครับ
โรตีกรอบมาแล้วนะคะ
ท่านใดสนใจสั่งซื้อทักแชทเฟซได้เลยนะครับ
ทุกๆครั้งของการเริ่มต้น สำหรับบางคนคือความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ แต่สำหรับบางคนมันคือการต่อสู้เพียงเพื่อให้ผ่านพ้นข้ามวันแล้วรอการเริ่มต้นใหม่
ค่ะ หนูแม่เจน้องโฟกัสนะคะ มาแล้วจ้า กระดาษทิชชู่น้องหมีนะคะ แม่แม่คะมาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนูทีนะคะ แม่ขายของในออนไลน์ค่ะ ขายขนมในออนไลน์
เห็นบอกว่ามีปัญหาสุขภาพช่วยเล่าให้ฟังว่าคือเป็นอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มต้น เริ่มต้นจากการที่แม่ป่วยด้วย ส อ่า กระดูกต้นคอเสื่อมทับเส้นประสาท สอง ปีค่ะ แล้วก็มาล้มป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบฝั่งขวา เมื่อเดือนสิงหาคมค่ะ แล้วก็ผ่านมาอีกอาทิตย์กว่า ๆ ก็ล้มป่วยด้วยเส้นเลือดสมองตีบอีกเป็น สอง เส้นค่ะ เป็น สอง เส้น ทำให้แม่เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก เป็นอัมพฤกษ์ชั่วคราวค่ะ ภายใน หก เดือน ถ้าได้รับการฟื้นฟูภายใน สาม เดือน ก็จะกลับมาแต่จะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่โอกาสมันยังดีกว่าตอนที่ติดเตียงเยอะค่ะ
ที่บ้านครอบครัวมีกันกี่คนครับ
มีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีน้องโฟกัสค่ะ
ก่อนก่อนหน้าที่จะป่วยนี่ทำงานหรือว่ามีงานประจำทำอะไรอยู่ครับ
ขายของอยู่ตลาดนะคะ ทุกเช้าค่ะ เป็นขนมโดนัตทอดค่ะ
เป็นแม่ค้าในตลาดนะ
เป็นแม่ค้าอยู่ในตลาด
จรัสศรีกลมกลัน หรือแม่เจ เธอเป็นแม่ค้าที่ขยันขันแข็ง ช่วยสามีหาเลี้ยงครอบครัว จนวันหนึ่ง โรคภัยเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอ ให้ต้องเผชิญกับความยากลำบาก และไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
แล้วพอมีปัญหาสุขภาพทุกวันนี้
ออกไปไหนไม่ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชีวิต
เปลี่ยนแปลงชีวิตมาก
ในเรื่องของการทำงานเปลี่ยนยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนก็คือ หนึ่ง เรายกของหนักไม่ได้ค่ะ เพราะว่าด้วยกระดูกต้นคอเสื่อมและทับเส้นประสาทด้วยอะค่ะ มันก็เลยทำให้หนูยกของหนักไม่ได้ แม้แต่อุ้ม อุ้มน้องโฟกัสเองก็อุ้มไม่ได้ค่ะ แล้วคือมัน มันเป็นแบบแขนขาอ่อนแรง ไม่สามารถจับหรือขับรถได้ค่ะ เป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วย
แม้แม่เจจะได้รับการฟื้นฟูร่างกายให้รอดพ้นจากภาวะป่วยติดเตียงมาได้ แต่ด้วยอาการและรอยของโรคเกี่ยวกับระบบประสาท ยังคงส่งผลกระทบต่ออวัยวะที่สำคัญ อย่างแขนและขาให้ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ลองบรรยายหน่อยครับว่าคือแขนขาหรือว่าการเคลื่อนไหวเป็นยังไง
แขน แขนยังยกขึ้นได้ค่ะ แต่ยังคงอ่อนแรงนะคะ ขาเดินได้ค่ะ แต่เดินได้ไม่ถึงชั่วโมง ยังคงอ่อนแรง เดินได้แค่แป๊บเดียว แป๊บ ๆ เดินในบ้านอะไรอย่างงี้ได้ พอได้ค่ะ แต่ถ้านาน เดินนาน ๆ ขึ้นไปไม่ได้ มันจะอ่อนแรงไปเองเลยค่ะ
แล้วช่วงที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้เคยประสบอุบัติเหตุจากภาวะที่มันอ่อนแรงนี้ไหม
ล้มค่ะ ล้มหัวเข่านี่จะถลอกหมดเลย เจ็บ ล้มหลายรอบ เพราะว่าเดินแล้วเวลาขามันหมดแรง มันหมดแรงมันก็จะล้มไปเองค่ะ
โอ้แล้วอย่างนี้ทำไงครับเวลาต้องประสบเหตุอย่างนี้
ก็จะมีน้องโฟกัสอะค่ะ น้องโฟกัสคอยดู คอยโทรหาพ่อ โทรตามพ่ออะไรอย่างนี้ ถ้าพ่ออยู่ใกล้ก็จะมาเร็ว ส่งโรงพยาบาลได้เร็วค่ะ
โฟกัส หรือเด็กชายณัฐพงศ์ประหลาดเนตร ลูกชายวัย สิบเอ็ด ปีของแม่เจ น้องเป็นเด็กที่โชคร้าย เพราะด้วยวัยเพียงสองขวบ น้องต้องมาเจอโรคร้ายที่ไม่มีวันที่จะรักษาให้หายขาด อย่างโรคกระดูกพรุน
กับน้อง
น้องเป็นโรคโรคกระดูกเปราะนะคะ กระดูกเปราะทางพันธุกรรมค่ะ ทางพันธุกรรมของพ่อกับแม่ ทำให้น้องกระดูกหักง่ายค่ะ ทำอะไรแรงๆไม่ได้ น้องเดินไม่ได้นะคะ น้องเดินไม่ได้ น้องผ่าตัดใส่เหล็กในกระดูกทั้งขาสองข้าง ทั้งขาสองข้างตั้งแต่อายุสองขวบครึ่งค่ะ จนปัจจุบันน้องอายุสิบสองขวบแล้ว น้องน้องไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ว่าจะมีบางอย่างที่น้องสามารถทำเองได้ แต่ว่าอะไรที่หนักๆน้องไม่สามารถทำได้ค่ะ ยก ยกไม่ได้ น้องเดินไม่ได้ ใช้การเคลื่อนไหวก็คือนั่งรถ รถลากที่ไปมาในห้องได้แค่นั้นเอง
ถ้าเกิดหนูทำอะไรแรงๆมันก็จะหักครับกระดูกหนู อย่างถ้าเยอะถ้าเกิดหนูยืนขาหนูก็จะหักครับ
ตอนนี้มีอะไรที่หักไปแล้วบ้างที่แบบจำได้ตอนนี้มีตรงไหนบ้าง
แขนครับ
ไหนลองชี้ตรงไหนบ้างครับ
ใส่เสื้ออันนี้แล้วมัน
ไม่จะจับจับดูก็ได้ตรงไหนที่หัก
นี่ครับ
อืมตรงตรงนี้ตรงไหล่แต่คือหักตรงท่อนกลางตรงนี้เหรอครับแล้วอย่างนี้
ครับ
คุณหมอเขารักษาไงต้องดามเหล็กไหมลูก
หมอเขาบอกว่าเส้นมันเส้นประสาทมันเยอะครับ มันไม่สามารถดามได้
ก็เลยต้องปล่อยให้ผิดรูปไปอย่างนี้เหรอครับ
ครับ
นี่คือแขนที่เห็นชัดแล้วตรงไหนอีกลูกที่มันหักบ่อยๆที่ที่เอาเคลื่อนไหวแล้วก็แบบหักได้ขา
ขาไม่ก็แขนครับ เพราะว่าแขนมันดันครับ มีโอกาสหักกว่าขาครับ
เพราะตอนนี้หนูเดินไม่ได้เพราะมันยืนแล้วมันก็หักใช่ไหม
ครับ
ย้อนไปเมื่อครั้งที่แม่เจยังแข็งแรงอยู่ เธอและสามีต่างใช้ชีวิตในห้องเช่าหลังนี้ในการเลี้ยงดูดวงใจดวงน้อยดวงนี้ไปด้วยกัน
เมื่อก่อนก่อนที่น้องจะล้มป่วยด้วยโรคนี้น้องยังเดินยังวิ่งได้ปกติค่ะ
แล้วเรามาพบว่าน้องกระดูกเปราะตอนไหนครับเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับตอนนั้น
เกิดเหตุการณ์คือสะโพก สะโพกครั้งแรกคือสะโพกขวาน้องหักก่อน แล้วก็ใส่เฝือกได้เดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆ แล้วแกะเฝือกออก แล้วก็สะโพกซ้ายขวาหัก ก็สลับกันอย่างเงี้ยค่ะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา กระดูกขาน้องจะสลับหักกันซ้ายขวา บางทีอาทิตย์หนึ่งหักสองครั้ง สามครั้งก็มี
เป็นยังไงบ้างครับ
สิบกว่าปีที่เลี้ยงน้องมาก็กระดูกหักกว่าร่วมกว่าเกือบร้อยกว่า ร้อยกว่าครั้ง น่าจะเกินร้อยกว่าครั้งแล้วด้วยซ้ำค่ะ
ร้อยกว่าครั้ง
ใช่ค่ะ กระดูกแขนขาน้อง
โอ้ยแล้วมันไม่เจ็บเหรอครับ
น้องปวดค่ะ เวลากระดูกหักปวดทรมานมากค่ะ เราจะไม่ได้นอนกันเลย เพราะว่าต้องคอยดูเขา แล้วมัน มันแบบไม่มียารักษาค่ะ โรคนี้
บางทีก็คิดก็มองดูว่าทั้งเราทั้งแฟนก็ไม่ไม่ไม่ได้อ่อนแอไม่ได้อะไรเราก็ดูแข็งแรงดี แต่มันเขาบอกเป็นโรคเวรกรรม <chuckles> เพราะว่าก็ตีว่าเป็นคนโชคดีเพราะว่าหนึ่งในล้าน แต่เขาบอกมันยีนมันตกแต่รุ่นไหนอะไรมาก็ไม่รู้ มันเจอรุ่นเรา แต่ยังไงมันมันก็ต้องสู้ต้องนี้กันไป
ชีวิตที่เปรียบเหมือนกับเรือลำหนึ่งที่ต้องฝ่าพายุ แม้รู้ว่าอาจจะล่ม แต่ไม่มีสิทธิ์ปล่อยมือจากพายได้ ยิ่งในวันที่เรี่ยวแรงถดถอยจากโรคประจำตัว ยิ่งเป็นเหตุการณ์ที่ท้าทายหัวใจผู้เป็นแม่ ให้ต้องพยายามอดทนทำใจให้เข้มแข็ง ทำหน้าที่ดูแลลูกให้ดีที่สุด
สงสารค่ะ เพราะว่ามันถัดก้นน่ะค่ะ ถัดก้นกับพื้น ก้นเขาพังมันเป็นแผล เป็นแผลถลอก ถลอกเวลาเขาถัดอะค่ะ จะเกิดแผล จากนั้นก็ ตอนแรกใช้เป็นที่รองแก๊สก่อน ครั้งแรกคือเป็นที่รองแก๊สที่เราใช้เลื่อน เลื่อนถังแก๊สอะค่ะ เพราะตอนนั้นน้องยังเด็กเขายังไม่สามารถขึ้นเองได้ เดี๋ยวนี้เขาโตเขาก็กระโดดขึ้นได้ แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นเองไม่ได้แล้ว เพราะด้วย ด้วยน้ำหนักเยอะ แล้วก็แขนเยอะ แล้วแขนขาเขาหักบ่อย เขาจะขึ้นรถเองไม่ได้ ขึ้นรถล้อเลื่อนเองไม่ได้ ก็เลยต้องอยู่กับนิ่ง ๆ อยู่กับที่อะค่ะ ขยับไม่ได้
เอาเลโก้เก็บไปหมด
เคลื่อนไหวนะ
ใช่ค่ะทุกการเคลื่อนไหวต้องระวังเขามาก ไม่งั้นถ้าเขาหักมันทรมานค่ะ มันทรมานเขาด้วย ทรมานเราด้วย ทรมานเราตรงที่ว่า อ่า คือเราอะในความเป็นแม่เห็นลูกเจ็บปวดทรมาน ถึงแม้ว่าเขาจะเคยหักมาเยอะมาอะไรแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ยังไงมัน มันก็ทรมานกับเราอยู่ดี ทรมานจิตใจเรา
อ๋อว่า
หนูนะร้อง ร้องไห้ตลอด พอแบบได้ยินเสียงแก๊กแล้ว รู้เลยล่ะ ลูกเราหักอีกแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ กระดูกมันจะดังเหมือน เหมือนกระดูกคนทั่วไปค่ะ ที่ลั่นก๊อบแก๊บ อย่างเงี้ยค่ะ
คือลำพังถ้าเราแข็งแรงเราดูแลลูกได้
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะไม่ต้องเครียดหรือลำบากใจมากกว่านี้
ใช่
พอเราป่วยด้วยแถมลูกก็มาป่วยมันเคยท้อแท้บ้างไหมครับ
ท้อพี่ ท้อจนแบบไม่อยากอยู่แล้วอะ เออ มันก็ มันฉุกคิดขึ้นมาเนาะ มัน มันแค่คือความคิดนั่นแหละ แต่จริง ๆ เราก็ทำไม่ได้หรอก
แล้วเราผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงครับ
ก็แฟนกับลูกนั่นแหละค่ะ มีแฟนกับลูกที่คอย คอยดึง คอยดึงจิตใจ คอยดึงอะไรให้เรา คือเหมือนเรามีภาวะซึมเศร้าด้วยอะ หนูจะร้องไห้ เวลาหนูเครียดหนูจะร้องไห้ น้องโฟกัสเขาก็ เอ่อ เขาก็จะเข้ามากอดมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ให้เราแบบ แม่ไม่ต้องเครียดนะ อะไรอย่างเงี้ย
ความเจ็บป่วยทางใจเป็นโรคที่คนทั่วไปมักไม่คุ้นชิน เพราะไม่แสดงออกทางกายภาพให้เห็นเด่นชัด ซึ่งสำหรับแม่เจ หลังได้รับการรักษาด้านจิตเวชทำให้เธอมีกำลังใจมากขึ้น
ห้า ปี หนูรักษามาตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนั้นก็คือ ก็แบบนี้อะค่ะ ล้มป่วย ล้มป่วยแบบ คือเราไม่อยากเป็นภาระ หนูก็เคยผ่านการฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่ง จากนั้นก็รักษาอาการมาเรื่อย ๆ มันก็มีค่ะ มีแวบ ๆ มั่ง เวลาเครียด เวลาอะไรมันก็มีมั่ง บางทีก็ยังคุยกับแฟนอะค่ะ บอกแฟนไว้ว่า เผื่อบางทีถ้า ถ้าหนูไม่ไหว อย่างเงี้ย ก็อย่าทิ้งลูกนะ อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เคยบอกว่า ถ้า ถ้าหนูไม่รอด ไม่รอดจากโรงพยาบาล คือทุกครั้งที่หนูป่วยอะ มัน มันแย่ตลอดค่ะ หนู หนูจะบอกเขาทุกครั้งว่า ถ้าหนูไม่รอด ไม่รอดจาก จากตรงเนี้ย ก็คือไม่ต้องเอาศพกลับบ้านหรอก เพราะเราไม่มีเงินกันอะ ให้พ่อจัดการ ให้จัดการที่นี่ได้เลย
ทุกวันนี้สามีดูแลดีไหมครับ
ดีมากค่ะพี่ ส่งหาหมอ ส่งอะไรอย่างเงี้ย ตลอด จะมีเขาอยู่ข้าง ๆ ตลอด เวลาแบบเจ็บป่วยฉุกเฉิน ก็มีเขาอยู่ข้าง ๆ ตลอดค่ะ
เราเคยพูดอะไรกับคุณแม่บ้าง
เยอะค่ะ พี่ พูดเยอะ คือแบบ เออ เราต้องสู้ไปด้วยกันนะ คือลำบากกว่าเนี้ย เรามัน เราผ่านมากันแล้ว ถ้ามันจะลำบากกว่านี้ แล้วมันก็ต้องผ่านกันไปได้ อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะคอยพูดอย่างงี้ตลอด คือทุกครั้ง ทุกครั้งที่หนูแย่ หนูทรุดเข้าโรงพยาบาล อย่างเงี้ย ก็จะมีแต่เขากับ กับน้องโฟกัสอะค่ะ กับลูก คอยไปอยู่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ด้านจักริดประหลาดเนตร หัวหน้าครอบครัว เขามีอาชีพขับรถรับจ้างแบ็คโฮรายวัน เขายอมรับว่าหลังภรรยาล้มป่วยลง ส่งผลกระทบในหลายด้าน ทั้งกำลังการหารายได้ของครอบครัวที่ลดลง การดูแลครอบครัวที่ต้องเหน็ดเหนื่อยมากขึ้น แต่เขาก็มีกำลังใจขึ้นได้เพราะน้องโฟกัส
จากที่เขาเคยทำงานได้อะไรมันก็รายได้มันก็ได้แต่ผมทางเดียวตอนนี้ คือเขาอาจจะมีช่วยขายของก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในอินเทอร์เน็ตในอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็ <chuckles> ลดน้อยไปเยอะ เพราะทุกเมื่อก่อนเขาเคยขายของได้แถวตลาดไปขายโดนัทขายอะไรได้ครับ
ในในความเป็นพ่อเนี่ยเรารู้สึกภูมิใจกับเรื่องไหนของน้องโฟกัสมั้ง
เขาฉลาดครับแล้วเขาให้กำลังใจพ่อแม่ดี เวลาบางทีพ่อเหนื่อยไหมบางทีผมกลับมาผมเนี่ยพ่อเหนื่อยไหมเขาก็ชอบหยอกชอบอะไรนี่อยู่ แต่ว่ามัน <chuckles> ผมมันก็ไม่บางทีกลับมาเขาก็นอนบางทีเราทำโอทำอะไรไปหน้างานบางทีไกลเงี้ยกลับมาสามสี่ทุ่มบางทีเขานอนมั่งเขาเข้าห้องพักผ่อนมั่งอะไรแล้วผมก็ส่วนมากจะอาบน้ำแล้วก็กินข้าวจะไม่ค่อยได้อันนี้เขาเท่าไหร่
ปัจจุบันน้องโฟกัสยังอยู่ในกระบวนการรักษาตัว ซึ่งทุกๆครั้งที่มีนัดกับคุณหมอ พวกเขาต้องเดินทางจากจังหวัดชลบุรี มายังกรุงเทพมหานคร ละทิ้งรายได้รายวัน วันละห้าร้อยบาทของคุณพ่อ เพื่อให้ลูกได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวทำเรื่องใส่ยาเสร็จแล้วกลับไปตึกนู้นไปชั้นสามแล้วก็ไปรอใส่ยาเพิ่มมวลกระดูก
เด็กในวัย สิบสอง ปี หากเป็นเด็กทั่วไป การเรียนของเขาจะอยู่ในวัยมัธยมต้น หรือชั้นม หนึ่ง แต่สำหรับน้องโฟกัส แม้จะล่าช้าและแตกต่างจากรุ่นเดียวกัน แต่น้องยังคงมุ่งมั่นต่อการเรียนอยู่เสมอ
ตอนนี้ตั้งแต่แม่เป็นอันนี้เป็นเส้นเลือดสมองตีบก็ไม่ได้ไปครับ
หนูเรียนหนังสือด้วยเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่กศนครับ
อ๋อก็ไม่ได้เรียนในโรงเรียนปกติเหมือนคนทั่วไปเป็นการศึกษานอกโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปเรียนสัปดาห์หนึ่งกี่วันลูก
สัปดาห์หนึ่งก็มีแค่วันอาทิตย์ครับ ขนมโรตีกรอบสามกล่องหนึ่งร้อยนะครับ ค่าจะส่งสี่สิบบาทครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อทักแชท
การติดเตียงมาไม่กี่เดือนเนี่ย ต้องรักษา ปกติการไลฟ์ของเรานี่มีอุปสรรคบ่อยไหมครับ
บ่อยเนี่ยค่ะ เป็นเพราะอย่างเงี้ย ถ้ายิ่งลมแรงยิ่งอะไรไม่ได้เลย
โอ้โหเท่ากับว่า ขายของอะไรไม่ได้เลย
อืม
ก็จะติดติดขัดขัดอย่างเงี้ย
แม่กลับมาแล้ว
โฟกัสกลับมาแล้วลูก
เอาแล้วหนูปิดโทรศัพท์แล้ว
ไม่เป็นไรหนูไม่ต้องเปิดของหนู
อ่าทักเลยกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วครับเน็ตอาจจะติดติดขาดขาดหายหายหน่อยนะครับ พอดีลมแรงครับ มันยิ่งลมยิ่งแรงมันยิ่งอันนี้ครับ ยิ่งเน็ตไม่ดีครับ
ชีวิตที่ไม่ง่าย แต่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ พาให้พวกเขาต้องสู้ต่อ
สี่คนดูลูก
สวัสดีครับ คือเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะครับ
ในวันที่แม่ไม่มีแรง น้องโฟกัส มักจะช่วยแม่ขายของออนไลน์อยู่เสมอ ด้วยหวังใช้ชีวิตสร้างคุณค่า หารายได้จุนเจือครอบครัว
แล้วหน้าที่ของ โฟกัสต้องทำอะไรบ้างไลฟ์ขายสดนี่
ก็ ไลฟ์ปกติครับ
อืมใช้โทรศัพท์ไลฟ์เป็นด้วยเหรอ
ครับ
อืมยากไหมครับ
ก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ
เออครับ แล้วไลฟ์พอไลฟ์ไปเป็นยังไงบ้างมีคนติดตามหรือเข้ามาอุดหนุนเยอะไหม
ก็ถ้าในเฟซก็มีอยู่ครับ
แต่สื่อออนไลน์บางทีเรา ไม่รู้ว่าใครเป็นใครคือพูดง่ายๆว่าการใกล้ชิดหรือการรู้จัก มัน มันก็จะมีข้อเสียของมันตรงนี้เคยส่งผลกระทบกับน้องบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะ น้อง น้องเป็นคนคิดบวกมาก
อืม
เจอ เจอเยอะ เจอเยอะค่ะ แต่ เขาไม่ ไม่ใส่ใจ เขาไม่ใส่ใจแล้วไม่เก็บมาคิดค่ะ
แต่คือเราไม่คิดแต่คือเคยถูกกระทำไหมครับจากคนที่
เยอะมากค่ะ บางคนก็หลอกว่าโอนเงินมา โอนเงินมาค่าขนมให้น้อง แล้วบอกว่าโอนผิดค่ะ โอนผิดแล้วขอให้น้อง น้องโอนกลับ อย่างเงี้ย ปุ๊บปั๊บน้องก็โอนเลย
เคยโดนแบบนั้นด้วยเหรอ
โดนค่ะ โดนบ่อย บางทีโอนมา สองพัน แล้วบอกว่าให้ค่าขนมน้อง สองร้อย แล้วขอโอนคืนกลับ พันแปดร้อย ได้ไหม เราก็ต้องโอน แต่ตัวหนูเองหนูไม่เป็น หนูเช็กสลิปไม่เป็นสุดท้ายก็โดน
แล้วมีเงินไปโอนให้เขาเหรอ
หนู <chuckles> หนูอะโอน โอนคืนให้เขา พันแปดร้อย เขาบอกเขาโอนมาผิด เขาจะกดแค่ สองร้อย แต่เขากดมา สองพัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนู หนูโดน โดนบ่อย
อุปสรรคจากการขายของออนไลน์ที่กว่าจะนำมาซึ่งรายได้ แม้เพียงจำนวนเล็กน้อยและไม่แน่นอน แต่ก็มีคุณค่ามากพอที่ทำให้โฟกัสมีกำลังใจ และได้กลายเป็นประกายความฝันสำหรับอนาคตของเด็กที่มีหัวใจกตัญญูแบบเขา
พูดถึงเป้าหมายอนาคตมั่ง ถ้า ร่างกายหนูดีขึ้น สิ่งที่โฟกัสอยากจะทำเพื่อเป็นการตอบคุณ คุณแม่ โฟกัสคิดว่าอยากจะทำอะไรเพื่อเป็นการตอบแทนคุณแม่ครับ
ขายของครับ
แล้วเงินที่ได้หนูจะไปทำอะไรครับ
เลี้ยงดูแม่ครับ
ด้านสุขภาพของแม่เจ ที่ผ่านมาเธอจำเป็นต้องตัดสินใจเลือกชะลอการรักษาตัวเองไปก่อน เพื่อให้ลูกอย่างน้องโฟกัสได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากมองไปยังอนาคต แม่เจยังคงหวังอยากกลับมารักษาตัวให้หาย เพื่อได้กลับมาเห็นการเติบโตของลูกในวันข้างหน้า
เอาหนูเป็นหลัก ก็คือหนูอยากให้ตัวหนูแข็งแรงขึ้นกว่านี้ หนูก็พยายามทำทุกอย่าง ทั้งตรง ตรงไหนที่เขาบอกว่าหมอดีนะ รักษาแม่ได้นะ เกี่ยวกับพวกเรื่องสมองนะ อะไรนะ อย่างเงี้ย หนูไปมาหมดแล้ว หนูไปมาทุก ทุกที่ที่มีคนแนะนำหนูไป เพื่อที่จะให้แบบ เอ่อ ตัวเองฟื้นขึ้นมา ฟื้นกำลังอะ ฟื้นฟูกลับมาแบบ อย่างน้อยไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี แต่ขอให้หนูได้ดูแลลูก ลูกหลังจากผ่าตัด
คืออยากจะรักษาตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อจะได้มีแรงได้ดูลูกต่อไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะกระบวนการต่อไปหนู หนูไม่ หนูรู้อยู่แล้วว่าหนูจะต้องได้ผ่าตัดต้นคอ เพราะว่ากระดูกต้นคอหนูเสื่อม แล้วมันทับเส้นประสาท หนูทรมานนะทุกวันนี้ แต่ว่าหนูทรมาน แต่หนู หนูทำไงได้ หนูต้อง รักษาลูกหนูก่อน
ส่วนคุณพ่อจักริดเขายังอดห่วงอนาคตของทุกคนในครอบครัวไม่ได้ แต่เมื่อชีวิตต้องดำเนินต่อไป เขาจึงเลือกพยายามทำหน้าที่ของตนเองต่อไปให้ดีที่สุด
ผมกังวลกลัวแต่เราจะไม่ไม่ไม่ได้ดูแลเขาเวลาถ้าเราเป็น อย่าให้เราป่วยเจ็บป่วยครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือ ก็มีแต่ ผมก็อยู่กันแค่สามคนแต่ถ้าผมเป็นไปคนหนึ่งนี่แล้วยาก <laughs> กลัวเป็นห่วงตรงนี้ครับ ก็จะคอยดูแลกันอย่างนี้ครับดูแลกันไปจนกว่าจะใครจะไปก่อนกันเนี่ยนะครับ เพราะมันไม่มีการทิ้งขว้างกันแล้ว
นี่คือเรื่องราวของความรักและความเสียสละของพ่อและแม่ที่มีต่อลูกที่เปรียบเหมือนดวงใจดวงน้อย ดวงใจที่เป็นเหมือนขุมพลังที่คอยขับเคลื่อนผลักดันให้พวกเขาใช้ความพยายามที่จะเอาชนะทุกอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย ความยากลำบาก ด้วยเพราะเชื่อว่าหัวใจที่ไม่ยอมแพ้จะสามารถก้าวผ่านทุกสิ่งไปได้เสมอ ดวงใจดวงน้อยไม่ได้หมายถึงหัวใจที่อ่อนแอ แต่หมายถึงหัวใจของคนที่แม้ร่างกายจะเล็ก แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรักและความหวังที่จะเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวนี้อาจไม่ใช่เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นเรื่องราวที่ยืนยันได้ว่า เมื่อเรารักกันไม่มีอะไรที่เราจะก้าวผ่านไปไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ดวงใจดวงน้อยดวงนี้คือพลังที่ยิ่งใหญ่ของครอบครัว โฟกัสครับโฟกัสขายของวันหนึ่งกี่รอบเนี่ยครับ
อืมสองรอบครับเช้าเย็นครับ
หรอเหนื่อยบ้างไหม
ไม่ครับ
หรอแต่บางทีเท่าที่ลุงเห็นหนูขายของเนี่ย หนูต้องสู้กับร่างกายตัวเองมากเหมือนกัน
ครับ
เคยคิดยอมแพ้หรือท้อไหมลูก
ไม่ครับถึงหน้าหนูจะแหลกแต่หนูก็จะยอมสู้เพื่อแม่ครับ
ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกันโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในครอบครัวนี้ และขอให้แม่เจและน้องโฟกัสหายป่วยและมีสุขภาพที่แข็งแรงในเร็ววันเพื่อจะได้อยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันตราบนานเท่านาน หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการอุดหนุนสินค้าของแม่เจและน้องโฟกัส ติดตามได้ที่เพจ Facebook น้องโฟกัสแม่เจ หรือสามารถโอนเงินไปได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีจรัสศรีกลมกลัน เลขที่บัญชี ห้า เก้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรือเพจ Facebook และ TikTok คนจริงใจไม่ท้อได้เช่นเดียวกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร ศูนย์ หก สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ หก สอง หก เก้า สี่ หก สาม สาม หก สถานีโทรทัศน์ news วัน
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา